ตอนนี้เราข้ามสะพาน ข้ามทางรถไฟบริเวณโรงแรมสีมาธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปอนพาคุณมุ่งหน้าเข้าสู่โคราชครับ คอนโดแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโคราชนะครับ ตรงนี้เขาเรียกมิตรภาพซอย 4 ครับ ชื่อว่าไอคอนโด เลี้ยวซ้ายตรงซอยนี้ครับ ข้างหน้านี้ ขวามือก็คือโลตัสครับ เดินไปอีกหน่อยก็ โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็เดอะมอลล์ครับผม ส่วนสำหรับ คอนโดนี้ เดินเข้าไปอีก 190 เมตรก็ถึงครับ ให้เลี้ยวซ้ายที่มิตรภาพ ซอย 4 ได้เลยครับผม สวัสดีครับ ผมปอนมารายงานตัวแล้วนะครับ มาแล้วมาถึงตอนนี้เรามาถึงหน้าป้อมรปภ.แล้วครับ วันนี้ปอนขออนุญาตนำเสนอ คอนโดห้องหนึ่งครับ ห้องนี้พิเศษมากๆเลย อยู่ตึกปีกนี้ครับ ตึก A อยู่ชั้น 7 นะครับ ความพิเศษ ของเขาก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ เป็นทิศที่ดีมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในห้องพิเศษกันดีกว่าครับ ตามปอนมานะครับ มาปอนพามาถึงหน้าห้องแล้วนะครับ เป็นห้องมุมครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน ระบบคีย์การ์ดครับ มาตรฐาน สูงทีเดียว เชิญครับ ว้าว สวยครับ แต่ปอนขออนุญาตพาคุณชมบรรยากาศซะก่อนนะครับ และจะแจ้งให้ทราบเรื่องราคาอีกทีนะครับ พอเราเข้ามาดูแล้วเนี่ย ฟังก์ชันดีๆนะครับ เปิดเข้ามาก็ ไม่ได้รู้สึกว่าคับแคบแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าห้องนี้ค่อนข้างสเปคใหญ่กว่าเพื่อน นี่ครับ แล้วพอเราเข้ามา เราจะพบ ครัวนะครับอยู่ขวามือ แล้วก็มีมุม living room อยู่ตรงจุด เชื่อมกันเนี่ยครับ ถ้ากันรอต้อนรับเราเลยแหละ หลังจากกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอะไร ประมาณนี้ อารมณ์เหมือนบ้าน ภายในจะหรูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ปอนสังเกตเห็นอะไรเนาะแวบๆไฟดาวไลท์แล้วก็ฝ้าหลุมครับแล้วก็มีเล่น ไฟด้วยนะ กิ๊บเก๋ทีเดียวครับ น่ารักดี <laughs> ที่นี่เขาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ได้ลงตัวนะครับ หลบ มุมเก็บ space เก็บส่วนเว้าส่วนโค้งของห้องได้ดี ทำให้มีฟังก์ชัน การทำงาน เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีที่เก็บของทำให้ห้องมันดูไม่รกครับ มีของอะไรก็เก็บลงไปในตู้ได้เลย เดี๋ยวเราไปจุดเชื่อมต่อไปครับ จากห้องนั่งเล่นตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำซ้ายมือ ตรงกลางเราก็เข้าสู่ห้องนอนใหญ่ครับ หรือถ้าจะเป็นขวามือตรงนี้ ขึ้นชั้น2แต่เดี๋ยวปอนพาชมห้องนอนก่อนเนาะ ห้องนอนมีอะไรบ้าง เข้ามา ก็จะพบเตียงอยู่ขวามือครับ นู่นเห็นไหมอย่างที่ปอนเรียนให้ทราบ นี่คือทิศตะวันออกครับ นู่นคือเดอะมอลล์นะครับผม ตื่นเช้ามาก็เห็นบรรยากาศสวนผักยามเช้าเลย เห็นไหมฮะ กลับเข้าสู่ห้องนอนเรา ก็จะมีห้องแต่งตัวครับ จะอยู่บริเวณนี้ ครับปอนแจ้งคุณเลยนะครับว่าห้องนี้เนี่ย มีขนาดเนื้อที่ใช้สอย 73 ตารางเมตรนะครับ ไซส์ใหญ่ทีเดียวครับแต่ราคาเล็กมากพิเศษเลยครับ อันนี้ปอนขออนุญาต แจ้งแล้วก็เสนอเปิดราคาเลยนะครับ ห้องนี้ 3,300,000 บาทครับ นะครับผม ซึ่งราคานี้มีที่นี่ที่เดียวครับไม่มีอีกแล้ว ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนซื้อมา ราคาเกือบ4 ล้านนะ ก็ ต้องบอกว่าทุนหายไปเยอะเลยครับ เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคุณที่ชอบ และเห็นจังหวะตรงนี้ ลองดูครับ มาตรงนี้ครับ คุณว่าอันนี้ประตูอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย อยู่ตรงข้างๆบันได นี่ ส่วนซักล้างครับ เห็นไหม เก็บสัดส่วนได้ดีทีเดียว ซ่อนไว้ใต้ บันไดเลย โครงสร้างของบันไดนี่เป็นสแตนเลสนะครับ เห็นไหมเนี่ย อลังการทีเดียว ยิบเก๋ดี มันก็เลยดูห้องสะอาดแล้วดูไม่รก ไม่รกหูรกตา
Okay.
นะครับ แล้วเดี๋ยวปอนพาคุณขึ้นชมชั้น2กันดีกว่าเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย ฟังก์ชันของห้องนี้นะ ทั้งหมดมี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ 2ห้องรับแขก 1ห้องครัว 1ซักล้าง 2ห้องทำงาน แล้วก็มีพื้นที่ว่างๆให้อีก เยอะเลยครับ มีระเบียงให้ด้วยนะครับ มี2ชั้นนะ ความสูง จากพื้นถึง ฝ้าเพดาน ข้างบน ทั้งหมด 5 เมตร นิดๆครับผม โดยดูโอ่งโถงทีเดียว นะครับ แล้วก็ราวบันไดสแตนเลสกระจกสีฟ้าครับ ขึ้นมาสู่ชั้น2ถึงละ สู่ชั้น2แล้ว ขวามือ ตำแหน่งเดียวกันกับชั้นล่างก็เป็นห้องนอนครับ เตียง6ฟุตเช่นกันไม่เคยใช้งาน เป็นเตียงใหม่ ให้เลยครับทั้งหมดเลย นู่นครับตะวันออก และมุมนี้คือทิศเหนือ โอ้โห แล้วถ้าลองเปิดหน้าต่างดูเนี่ยหน้าหนาวอากาศจะโฟแค่ไหน เนี่ยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ ห้องน้ำในตัว อันนี้คือห้องน้ำในตัวครับ ตรงนี้เป็น ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของ แล้วดูซิในห้องน้ำมีอะไร มีอ่างอาบน้ำให้ครับ ครบเซตเลย เห็นไหม สะอาดทีเดียวครับ สวยงามทีเดียวครับ ถัดมา จากห้องนอนเราก็ข้ามไปสู่ living room อีก ห้องหนึ่ง ก่อน living room ตรงนี้ จริงๆเป็นได้ทั้งห้องทำงานแล้วก็ ห้องนอนเล็กๆได้เลย เนี่ยมีส่วนอยู่ตรงนี้ มีตู้ให้เห็นไหมฮะ ที่สำคัญเนี่ย ชั้นบนนี้มีแอร์ฝังเพดานให้ถึง2ตัวนะ 4ทิศทางครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ ตู้เก็บของเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้น ต่อให้ของเยอะแค่ไหนก็ไม่รกครับตรงนี้เป็น living room ของชั้น2ครับ โซฟานี้โทนดำ แล้วก็โต๊ะกลางตรงนี้เห็นไหมเป็นเซตเลยชอบตัวเนี้ย เป็นเซตของเขาเลยนะเนี่ยหนังดำด้วย สวยครับ ให้ทั้งหมดนี้นะครับ จะบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เนี่ย แทบไม่ต้องซื้ออะไรเข้าใหม่อีกเลยครับครบหมด สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของที่นี่เหรอครับ เฉพาะแอร์ฝ้าหลุมก็มีให้3ตัวแอร์ธรรมดาอีก2รวมกันเป็น5นะทีวีจอแบน2ตัว นะครับไฟดาวไลท์ตกแต่งให้แล้วก็ฝ้าหลุม ตู้เย็น2ฝา ข้างล่างก็มีเครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่น กาต้มน้ำร้อนตู้อบไมโครเวฟเตาอินฟราเรด คือจัดว่า หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้จริงๆแล้วครับอันนี้ นะครับผม โอเคไหมล่ะครับขนาดนี้กับราคาอย่างนี้ 3.3 ล้านครับ นะครับ มาจองไว้ได้เลยนะครับรับรองราคาถูกจริงๆหาไม่ได้แล้วครับหายากทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ ดีใจที่ได้ทำวิดีโอสวยๆให้ทุกๆท่านได้ดูอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแข็งแรงกันนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับช่วงนี้ วันนี้ปอนขออนุญาตไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ